สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะปักหน่วยบนนะคะ เทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ปักหน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะสถิตินะคะ25 งวดนะคะ เรามาลุ้นตัวชนน้อยตัวนะคะเพื่อวัดดวงกันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก097นะคะชนที่7ออก097ชน478ออก757ชนที่4ออก544ชนที่9ออก979ชนที่34ออก603ชนที่57ออก395ชนที่34ออก603ชนที่6ออก626ชนที่1ออก481ชนที่78ออก598ชนที่68ออก116ชนที่0ออก690ชนที่3ออก593ชนที่4ออก504ชนที่37ออก503ชนที่6ออก336ชนที่01ออก041ชนที่57ออก867ชนที่367ออก606ชนที่02ออก662ชนที่589ออก665ชนที่24ออก962ชนที่4ออก044ชนที่701ออก221ชนที่367ออก843ส่วนใหญ่ก็ชนกัน3ตัว2ตัวแล้วก็1ตัวนะคะ อันนี้นะคะก็เรามาดูนะคะว่างวดนี้นะคะเราได้ตัวชนนะคะที่กี่ตัวนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้10บน2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วย หน้าครั้งที่2 5ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้าย ครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะ8บวก6เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้หน่วยบนนะคะในสูตรที่1นะคะ3 5 6 7สูตรที่2นะคะเราใช้หลักแสน2ครั้งร้อยบนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกครั้งที่3 2บวก8เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1เราจะได้นะคะหน่วยบนในสูตรที่2นะคะ5701ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะว่างวดนี้นะคะ ชนกันที่ตัวไหนนะคะ สูตรที่1 3 5 6 7สูตรที่2 5 7 0 1นะคะ ชนตัวแรกนะคะก็คือ5ชนตัวต่อมานะคะก็คือ7นะคะเราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะ2ตัวนะคะ5กับ7นะคะเพื่อนๆนะคะชอบไหมนะคะ ใน หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะชนที่5กับ7นะคะ ทำแอดนะคะแอดก็ชอบทั้ง2ตัวเลยนะคะ5กับ7นะคะในงวดนี้นะคะจะมาตัวไหนเนี่ยหรือว่าจะไม่มานะคะตัวชนนะคะก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะขึ้นอยู่กับตัว ของสมาชิกเองนะคะถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะก็แค่ มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก กำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ